สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง TinyLuxx อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกระเป๋า3ใบเนี่ยจะพูดถึงในวันนี้นะคะเขาก็จะแชร์ฟีเจอร์ในการที่เป็นกระเป๋าใบเล็กกระทัดรัดนะคะ1นะคะ2นะคะคือกระเป๋าที่ ใช้แล้วไม่รู้สึกว่าเราต้องทะนุถนอมมากนะคะเป็นกระเป๋าที่ทนทาน3นะคะเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้ได้ everyday look นะคะเรามาเริ่มกันที่ Pochetteaccessory ก่อนเลยค่ะ Lv ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่มีชื่อเสียงมานานแล้วนะคะได้รับความนิยมเรื่อยๆเรื่อยๆจากที่สมัยก่อนเนี่ยราคาไม่แพงมากนะเคยมีใบหนึ่งแต่ว่าจะไม่ใช่ตัว Pochetteaccessory นะคะจะเป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเสียดายนะคะที่ขายไปนะคะแม้กระทั่งไปตามกลับมานะคะว่าแบบขายให้กับคนรู้จักค่ะกับเพื่อนสนิทเลยแล้วก็เพื่อนสนิทเนี่ย ไปปารีสนะคะเสร็จแล้วเนี่ยโดนมิจฉาชีพฉกไปนะคะชมกันนะคะว่า Pochetteaccessory เนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ เวลาที่ต้องใช้รถสาธารณะนะคะ BTS MRT นะคะ Subway นะคะ Tram หรือว่าอะไรก็ตามทั่วโลกเลยนะคะ <laughs> ที่มีอยู่ในโลกนี้คือเราจะต้องการกระเป๋าที่ค่อนข้างติดกับตัวเรานิดนึงเนาะหนึ่งเพื่อป้องกันมิจฉาชีพด้วยเนาะสองก็คือว่ามันสะดวกสบายมากกว่าเราจะรู้สึกแบบว่าเราปลอดภัยเรา protect กระเป๋าได้มากกว่าถ้าสมมติเรามีของมีค่าอยู่ข้างในนะคะหรือถึงแม้ไม่มีของมีค่าเลยเราอยากจะถือแค่ ถือแค่หูของมันนะคะ แล้วห้อยนะคะ มันก็จะยังพอดีนะคะ ความยาวเวลาทิ้งตัวเนี่ย มันก็จะยังแบบไม่ได้ยาวเกินไปหรือว่าสั้นเกินไปนะคะ ก็คือจะพอดีมากตัวนี้คลาสสิกนะคะ เข้าได้กับทุกลุคอย่างน้องนางแบบนะคะ ใส่โค้ทเป็นโค้ทดำเนาะ อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดู กับตัว Chanel นะคะเป็นตัว Vintage นะคะไซส์เขาไม่ได้เป็นไซส์ที่ compare กันได้นะคะ คือคนคนละไซส์นะคะ แต่ว่าเวลาเขาทิ้งตัวเนี่ยเขาทิ้งตัวคล้ายๆกัน คือประมาณนี้ คือกระเป๋าที่ไซส์ประมาณเนี้ยค่อนข้างจะทำให้เรารู้สึกคล่องตัวเนาะว่าสะพายก็ได้ หรือว่าถือที่ตัวโซ่ก็ยังรู้สึกว่าแบบมันโอเคอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะ อัปเดตราคานะคะ 1,290 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ อันนี้คือก่อน tax นะคะ tax ของแต่ละ state ไม่เหมือนกันเนาะสำหรับราคาไทยคือราคานี้ค่ะ มีมือสองนะคะ มีsecond hand ซึ่งที่ยังสวยๆกับ 30,000 กว่าบางตัวก็คืออาจจะแบบเข้าให้ดำลงนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบไม่เคยเห็นมี 20,000 ประมาณนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าก็ต้องไปดูcondition กันอีกทีนึงเนาะ มีดูอุปกรณ์ด้วยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าสวยไหมคลาสสิกค่ะ คลาสสิกแน่นอนตัวนี้ ต่อไปใบนี้ Belt Bag GG Interlock ไปค่ะ นี่ โอเค ใบนี้ก็คือเป็นอีกแบบหนึ่งที่อาจถูกกับ category ของการที่เขาพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็อันนี้แนบยิ่งกว่าแนบนะคะ เพราะว่าเป็น belt bag สามารถใส่ตรง belt หรือว่าสามารถใส่คาดอกได้นะคะ คือถ้าใครจะดึงจะอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะดึงลำบาก ถ้าจะกระชากออกจากตัวเรานะคะ เพราะว่าสายก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ นี้นะคะสายค่อนข้างใหญ่เนาะ ถ้าจะดึงนะคะ นอกจากว่าใครจะมาปลดล็อกตรงนี้เนาะ ก็จะออกง่าย แต่ว่า regardless ถ้าเทียบกับ Pochette ก็คือ Pochette สายเล็กกว่านะคะ สมมติมีคนดึงกระชากเราแรงก็คือกระชากออกได้ แต่สำหรับตัวเนี้ยมั่นใจเลยไอรู้สึกว่า secure ที่สุดละ ก็เลยซื้อมานะคะตัวนี้เพราะว่าด้วยpurpose ของการต้องการกระเป๋าที่ติดตัวเราเราเก็บของมีค่าได้ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องระวังไม่ต้องระแวงมากนะคะ แล้วก็ยังสวยอยู่ยังสามารถ match กับ outfit ได้อยู่นะคะ ตัวนี้ใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ต้องการใส่card holder เนาะหรือว่าจะพกแค่บัตรอย่างเดียวนะคะ บัตร ATM พกเอาบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะคะ ใส่เข้าไปได้ perfectly นะคะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างได้เหมือนเดิม ใส่โทรศัพท์ ใส่เหรียญใส่ได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าไซส์เขาก็คือใหญ่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวอาจจะใส่ให้ดูอ่ะ นี่คือไซส์นะคะ โอเค แล้วด้วยความที่เขามี 2 ช่องนะคะ ช่องด้านหน้าอาจจะใส่โทรศัพท์ไม่ได้เนาะแต่ว่าอย่างของแอนเนี่ยคือใส่ลิปสติกใส่ลิปสติกได้พอดีแบบเป๊ะ ก็จะดึงออกมาใช้ง่ายมาก เป็นช่องแรกนะคะ ดึงออกมาใช้ทาแล้วก็เอาเก็บได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว hand sanitizer นะคะ ก็คือเป็นไซส์ที่เป็นไซส์พกพาค่ะ ใส่เข้าไปดึงออกมาใช้คือแบบสะดวกสบายที่สุดนะกระเป๋าใบนี้จริงๆอยู่ใน category ของ men นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋า belt bag ของผู้ชาย แต่ว่าแอนรู้สึกมันเป็นยูนิเซ็กแอนรู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกถึงความคลาสสิกคุณผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ของผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกัน เรารู้สึกว่ากับราคานะคะ แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้นะคะทำไปเล่นไปสีสวยมากนะคะ แล้วก็ฮาร์ดแวร์เป็นสีทอง ซึ่งสีทองพอ combat กับตัว canvas ของ Gucci ตัว GG เนี่ย มัน perfect อะค่ะมันคลาสสิกแล้วมันสวยสำหรับแอนนะคะ personally ข้อเสียสำหรับคนที่ไม่ชอบสะพายแบบ belt bag แล้วก็ไม่ชอบสะพายแบบ คาดอกอะค่ะ เวลาที่เราจะสะพายขึ้นไหล่เนี่ย มันก็ทำได้แต่ว่ามันก็จะตกมาใน way ที่แบบไม่เหมือนกับกระเป๋าใบที่เป็นแบบ pochette หรือว่ากระเป๋าใบอื่นนะคะ จะเหมาะกับการคาดอก หรือว่าเหมาะกับการคาดเป็น belt นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ถนัดเนาะแรกๆแอนก็ไม่ถนัดเหมือนกัน เพราะว่าแอนก็ไม่เคยแบบใช้กระเป๋าคาดอกเนี่ยมันติดอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอใช้ไปสักพักก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยชอบ เพราะว่าแบบมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันดึงได้มันใช้ได้ทันทีมันแบบ คือมันอาจจะอ่ะบางลุคเราอาจจะรู้สึกไม่สวยรู้สึกแมนไปอะไรเงี้ยแต่ว่าการใช้สอยประโยชน์การใช้สอยคือแบบ number one ชอบ ช่วงนี้ Gucci มาแรงในใบเล็กๆแต่แรกๆที่เขาเปิดตัวเลย คือรู้สึกว่าแบบทรงอะ shape อะคือ100%ชอบแน่นอน แต่ว่าสี คือเขามาในสี combination ที่รู้สึกว่า มันยังไม่100%อะมันแบบ แม่มันแบบ80คือแบบขาด20%คือแบบ สวยไหม ก็โอเค มันไม่ได้แบบว้าวสวยอย่างเงี้ย คือแบบเราอยากได้แบบเฮ้ย สวยอะแบบใช้ได้ทุกวันอะไรเงี้ย รู้สึกว่าสำหรับแอร์คือมันจืดไปนิดนึงเนาะ แต่สำหรับการใช้งานไซส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ perfect เนาะ สะพายบ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอบโจทย์ค่ะ แต่ว่าเรื่องสี เรื่องสี combination ของทั้งหมดเนี่ยนะคะแอร์แล้วแต่ทุกคนเลยละกัน ตัวนี้ดูหลายครั้งเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้รับน้องมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่แบบ ฝันถึงอะโอเค คือถ้าฝันถึงอะแปลว่าเออมันต้องเอาเนาะ จริงๆใบที่ฝันถึงอีกใบหนึ่งแต่ว่าเราอาจจะจัดอยู่ใน range ของวันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าราคาเขาโดดไปประมาณ 2 เท่าของ ทั้ง 3 ใบที่แอร์พูดมานะคะ เกือบ 2 เท่าเลยนั่นคือใบนี้ชอบมากๆนะคะ เพื่อนๆใน Instagram จะเห็นแอร์แบบลงรูปบ่อยมากๆ คือแอร์ชอบมากแต่ว่าแกเป็นคนคิดนานคิดเยอะเลยแบบคิดแล้วคิดอีกจนตอนนี้เขาราคาขึ้นมาแบบเยอะมากๆ คือทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันควรจะเอาดีไหม เพราะว่ารู้สึกมัน iconic มันแบบอารมณ์มันแบบ half moon อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเคยชอบตัว half moon มากๆ แต่ว่า half moon มันหายากเนาะ หายากแอร์คงจะไม่พูดถึงข้อเสีย เพราะว่า ข้อดีข้อเสียมันแล้วแต่คนชอบเลยเนาะเพราะว่าบางคนจะบอกว่ากระเป๋าใบเล็กใส่ของได้ไม่เยอะอ้าวก็มันเป็นกระเป๋าใบเล็กค่ะมันก็จะใส่ของได้ไม่เยอะแต่คือถ้าสำหรับคนที่ใส่ของแบบพอสมควรคิดว่าของพวกนี้โอเคแล้วอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันแบบโบเช perfect แต่คิดว่า3ใบนี้คือ perfect นะ3ใบนี้คือราคาน่ารักแล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตจริงแล้วก็เผลอๆบางตัวก็คือขายต่อได้ในราคาที่ดีด้วยนะคะ นะคะเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย